เนี่ยมันมันตกผลละเอ่อพันสองร้อยบาทนะผล fig เนี่ย มันเป็นไม้นอกนำเข้านะแล้วมันเป็นเอ่อไม้เขาเรียก ไม้ เขาเรียกผลไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเพื่อน กินแล้วจะแบบ อุดม สมบูรณ์ยั่งไม่รู้ว่าโบราณเขาว่างั้นอ่ะผมพูดไปเดี๋ยวก็จะเวอร์อีกเดี๋ยวจะโอ้ยเวอร์ไปอะไรเงี้ย เพื่อนวันนี้ผมมีผล fig นะที่เก็บจากสวนคือผมมันจะเก็บมาให้น้อง เอ่อที่เขาอยากทานบังเอิญเขา ติดธุระมาไม่ได้เนื่องจากอะไรหรืออย่างแหละเขา เอ่อ ผมก็เลย คงต้องกินเองแต่ว่า จะมาลองดูวิธีเนี้ยปกติมันอร่อยอยู่แล้วนะอันนี้ก็จะมีคุโรมิสุนะอันนี้ผลเนี้ยเป็น ผลเนี้ยเป็นคุโรมิสุนะครับผลนี้เป็นเอ่อ อิลักกี้เนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อตัว นอร์แลนด์เนาะ ผมจะใส่ไปในกาแฟนะเพื่อน ผมเคยเห็นเขากาแฟเนี่ยเขาปกติเขาจะใส่เอ่อ พวกเอ่อเลมอนอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่เรามีอย่างนี้เราใส่อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยว หลังจากผมมันเย็นแล้วนะผมจะมาชิมแล้วจะบอกเพื่อนดูว่ามันเป็นยังไงเนาะมันจะกินได้เปล่ามันอร่อยหรือเปล่าเนาะ นะเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะผมพอดก่อนเดี๋ยวรอแช่มันเย็นๆก่อนนะ นี่นะใส่ไปนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเด็ดขั้วมันนิดก่อนเพราะเดี๋ยว มันจะมีขั้วมันยาวเนาะผมว่ามันจะมันจะมากไปอ่ะเด็ดทิ้งละ อ่ะผมใส่ไปก่อน เด็ดเด็ดขั้วมันทิ้งนะ เนี่ยขั้วมันเป็นงี้เนี่ยขั้วมันยาวเนี่ยอ่ะผมเด็ดขั้วมันทิ้งก่อน เนี่ยอ่ะ ใส่ทั้งลูกเลย อ่ะ เหมือนเขาใส่ลำยงลำไยผมลองใส่ดูแต่ไม่รู้มันจะโอเคป่ะนะแต่คิดว่าได้แหละ คิดว่าได้แหละเพื่อนว่าไงอ่ะ ผลเนี่ยมันมันตกผลละเอ่อพันสองร้อยบาทนะผล fig เนี่ย มันเป็นไม้นอกนำเข้านะแล้วมันเป็นเอ่อไม้เขาเรียก ไม้ เขาเรียกผลไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเพื่อน กินแล้วจะแบบ อุดม สมบูรณ์ยั่งไม่รู้ว่าโบราณเขาว่างั้นอ่ะผมพูดไปเดี๋ยวก็จะเวอร์อีกเดี๋ยวจะโอ้ยเวอร์ไปอะไรเงี้ย นะเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วกันไป search ดูผมไม่ได้พูดเล่นไม่ได้โกหกเป็นผลไม้ติดหนึ่งในสิบของโลกราคาพันสองร้อยบาทนะกิโลนึงอ่ะเออแต่ตอนนี้น่าอยู่ห้าร้อยแล้วมั้งแต่ออกใหม่ๆอ่ะ ตกอยู่พันสองพันสองนะครับ อืม เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วเดี๋ยวผมลองมาเคี้ยวแล้วลองดื่มกับกาแฟดูนะเพื่อนแป๊บนะ ลองเย็นก่อน เพื่อนนี้ผ่านมาสักระยะแล้วประมาณสักชั่วโมงแล้วนะนะผมจะลองชิมนะ อืม เปิดออกมานะ หยิบมาเลยแล้วกันนะฮะ อืม โคตรอร่อย ที่ผมกินเข้าไปเมื่อกี้มันสายพันธุ์นอร์แลนด์นะเพื่อน เคี้ยวแล้วมันกรอบแล้วแบบ มันเหมือนยกป่ายกภูเขามาอยู่ใน อยู่ในแก้มผมอะอร่อยจริง ต่อไปเป็นเอ่อ เอา คุโรมิสุก่อนแล้วกันนะเป็นคุโรมิสุนะ ถามทำไมผมรู้คุโรมิสุมันจะมีแดงๆอย่างนี้แล้วมันจะติดเปรี้ยว เบอร์รี่เบอร์รี่นะครับลองดูนะ อืม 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 แต่เมื่อกี้นอร์แลนด์อร่อยกว่าอันนี้มันติด เหมือนมันยัง เหมือนมันอาจจะมันแก่ไม่เต็มที่นะนี่ผมไม่รู้นะแต่ว่า นอร์แลนด์อร่อยกว่า อ่ะต่อไป เป็นอิรักกี้ นะ ชิมแล้วนะอิรักกี้นะ อืม สุดจริง แต่อิรักกี้เนี่ยพอแก่จะจัดจะมีรสคล้ายๆลูกว่านหนึ่งว่ายักษ์ แต่ไม่ได้เปรี้ยว มีกลิ่นหอมแบบนั้นแล้วก็ เรื่องของเอ่อเหมือนเตอเราเดินอยู่ในป่าหรือเหมือนสมุนไพรอันนั้นน่ะ เออไม่ไม่ไม่มีกลิ่นสมุนไพรเหมือนสมุนไพรบ้านนะผมพูดผิดมันเป็น nature nature เหมือน เหมือนเราเดินอยู่ในป่าแล้วมี พฤกษากลิ่นพฤกษามวลพันอยู่นั้นแล้วก็หวานหอม นะฮะ อืม สรุปแล้วนอร์แลนด์อร่อยสุดมันกรอบหวาน เออแล้วก็ลองมาก็จะเป็นเอ่อคุโรมิสุนะแล้วก็อิรักกี้ อ่ะโอเคเพื่อน ลองลองดูลองดูแต่จริงผมมีเยอะผมมีอยู่ประมาณนักอีกสิบกว่าลูกแหละแต่ว่า เออน้องเขาไม่มา <laughs> อุตส่าห์เก็บให้เขาแต่ว่าเขาคงติดธุระแหละ เขาบอกเขาอยากกินเราก็เก็บมาให้เขาแต่เขาเขาเขาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินเอง นะครับเพื่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับผมบ๊ายบาย